ยินดีกับทุกท่านนะครับผมที่ติดตามช่องทูตเทวะทาง YouTube แล้วก็เพจมิกพัชรทูตเทวะนะครับผมหลายท่านแจ้งผมมาใน inbox นะครับว่าประสบความสำเร็จจากการที่ขอพรตามผมในคลิป จากการที่ขอพรตามผมในรูปภาพในคอนเทนต์ที่ลงไว้นะครับผมยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านจากใจจริงนะครับผมสำหรับท่านที่ติดตามอยู่แล้วขอพรไปด้วยแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จ ผมเชื่อนะครับว่าความโชคร้ายจะไม่ได้อยู่กับท่านตลอดไป ตอนนี้จักรวาลใบนี้กำลังจะส่งมอบความโชคดีให้กับทุกท่านครับผม ทุกที่ที่ผมไปล้วนแล้วแต่มีเหตุและมีผล ทุกที่ที่ผมไปล้วนแล้วแต่มีตำนานและความเป็นมาที่จะสามารถส่งมอบความโชคดีให้กับทุกท่านได้ วันนี้วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบเอ็ด นาที ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวครู ดาวพระจะทำการโยกย้าย ดังนั้นวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหน เดี๋ยวเรามาติดตามทำบุญและสร้างกุศลรับส่งดาวพฤหัสบดีด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปทำบุญกันก่อนเนาะวันนี้ผมนำเงินที่ได้จากการตรวจดวงชะตาให้คำปรึกษารวมไปถึงผู้สปอนเซอร์เพจนะครับแบ่งออกมาทำบุญทั้งหมดห้าที่ด้วยกันนะครับผมเพื่อรับพระพฤหัสบดีในการย้ายครั้งนี้ที่แรกนะครับผมผมทำบุญกับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับผมกับตู้รักษาบุญแห่งนี้นะครับผมจำนวนเงินก็คือสิบเก้าบาทตามกำลังของพระพฤหัสบดีนั่นเองนะครับผม จากนั้นนะครับจุดที่สองเนื่องจากพระพฤหัสบดีหมายถึงศาลเจ้า ดังนั้นวันนี้ผมเลยนำเอาเงินมาทำบุญร่วมทำบุญค่าน้ำค่าไฟน้ำมันตะเกียงกับศาลเจ้าพ่อฉางเกลือที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ และนอกจากนี้นะครับผมดาวพฤหัสบดียังหมายถึงพระยังหมายถึงการศึกษา ผมเลยทำบุญสมทบทุนกับโรงพยาบาลสงฆ์แล้วก็ทุนสงเคราะห์เด็กนักเรียนที่ขาดแคลนด้วยนะครับเมื่อทำบุญตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเรามาตั้งจิตอธิษฐานขอพรต่อสมเด็จพุทธาจารย์โตสักนิดหนึ่งละกันนะครับ ชินะปัญชระปริตังมังรักขันตุสัพพทา ขอบารมีแห่งองค์สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีได้โปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและผู้ติดตามคลิปวิดีโอนี้อยู่จงมีแต่ความสุข พบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตนับตั้งแต่การบัดนี้เทินอิทังสัจจวานังทิฏฐานิพุทธังทิฏฐานิธัมมังทิฏฐานิสังฆังอธิฐานิ เดี๋ยวเราเดินต่อไปที่พระอุโบสถด้วยกันนะครับผมที่สุดท้ายที่ผมทำบุญ นั่นก็คือในพระอุโบสถแห่งนี้เลยนะครับผมเป็นการหยอดทำบุญร่วมกับการสร้างพระอุโบสถวัดราชบุรีจังหวัดราชบุรีนะครับผมตรงนี้เดี๋ยวผมทำบุญเสร็จแล้วทุกท่านร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับผมหลังจากนั้นเราลองมาตั้งจิตอธิษฐานขอพรต่อองค์พระประธานซึ่งเป็นองค์พระประธานปรางสมาธิซึ่งถือได้ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระพุทธรูปประจำพระพฤหัสบดีนั่นเองนะครับผมตั้งจิตให้นิ่งและเรามาขอพรพร้อมกันนะครับอิติปิโสภควาพระพฤหัสบดีเทวาวิญญาณสัมปันโนโสทยะรัตนสุตตังมังรักขันตุสัพพทา โอมข้าพเจ้าบอกชื่อเสียงเรียงนามลงไปนะครับ ขอไหว้พระพฤหัสบดีมหามุนีเทวาที่พระองค์ทรงเสด็จมาเสริมดวงชะตาของข้าพเจ้าขอจงทรงประทาน อยากได้สิ่งไหนปรารถนาสิ่งไหนให้นึกลึกถึงได้เลยครับ ขอความปรารถนาทุกประการจงบังเกิดแก่ตัวข้าพเจ้าณบัดนี้เป็นต้นไปเทินอิทังสัจจวานังอธิฐานิพุทธังอธิฐานิธัมมังอธิฐานิสังฆังอธิฐานิ เราก็ไหว้รับองค์พระพฤหัสบดีเรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่ว่าท่านจะมาดีหรือร้ายในดวงชะตาของเราก็แล้วแต่ผมเชื่อมั่นนะครับว่าพลังแห่งจักรวาลพลังแห่งองค์เทพเทวาพลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วฟ้าเมืองไทย จะช่วยส่งเสริมหนุนนำทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับผม ยังไงก็แล้วแต่วันนี้เดี๋ยวผมต้องขอลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าจะไปที่ไหนจะพาทุกท่านไปร่วมกิจกรรมอะไรนั้นเดี๋ยวรอติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนขอให้ท่านโชคดีครับสวัสดีครับ